จะจัดการยังไงดีเมื่องานทุกอย่างมันดูด่วนดูล้นดูเยอะแยะไปซะหมดเลยครับ วันนี้ครับเทมจะเอาเทคนิคในการบริหารจัดการงานที่ได้จากหนังสือ Work Priority มาเล่าสู่กันฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่ช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้กับเทมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันในหนังสือที่ชื่อว่า Work Priority นะครับ ทำงานไหนก่อนดี เพราะตอนนี้ทุกอย่างดูด่วนไปหมดเลยนะฮะ เขียนโดยคุณทากาฮิโกะทานากะนะครับ ของสำนักพิมพ์ amarinhowto นั่นเองเนาะ ก็จริงๆต้องบอกว่านี่คือปัญหา common เออของคนที่ทำงานในโลกยุคนี้เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไวเนี่ย เพราะฉะนั้นเทมเชื่อว่าคำสั่งที่เราได้รับหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ปัญหามันก็เกิดขึ้นเยอะคาดการณ์ได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเลยเข้ามารอบตัวเราก็รู้สึกว่าโหทำไมมันดูล้นดูเยอะไปซะหมดขนาดนี้นะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าจะพอตอบคำถามอะไรบางอย่างให้กับทุกคนได้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ปกติเวลาที่เทมเอาหนังสือมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เทมก็จะหยิบยกบางส่วนนะครับของหนังสือเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเนาะพร้อมกับเสริมประสบการณ์นะครับ เสริมไอเดียบางอย่างเข้าไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะสิ่งที่เทมอยากจะเริ่มแล้วกันเวลาเราเล่าหนังสือเนาะก็ขอเริ่มอ่านตัวปกหลังก่อนอ่าคำโปรยปกหลังนะครับ จะได้พอเห็นภาพว่าหนังสือเนี่ยมันกำลังจะมีธีมประมาณไหน และบอกเล่าบอกเล่าเรื่องราวให้กับพวกเราฟังเนี่ยอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ ก็เขาบอกงี้ครับว่า เมื่อมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย อะไรคือสิ่งที่ควรทำก่อนอ่าอันนี้ผมว่านี่เป็นคำถามที่เราเจอกันเป็นปกติเลยนะครับลำดับสิ่งที่ควรระมัดระวังในการแก้ปัญหาความผิดพลาดของลูกน้องคืออะไรเอออันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นคำถามที่น่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับลำดับของการแบ่งงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นยังไงครับอ่านี่คือคำถามครับที่คนทำงานไม่เป็น จะตอบไม่มีวันถูกเลยครับทุกคนนะ แต่ว่าคนทำงานไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวันเก่งขึ้นนะครับ คุณทากาฮิโกะทานากะเนี่ยนะครับ เขาได้นำประสบการณ์หลายสิบปีนะครับ จากการเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆของญี่ปุ่นนะครับ มาถ่ายทอดเป็นเทคนิคแบบย่อยง่ายครับ ที่จะช่วยให้พวกเราได้รู้จักลำดับการทำงานที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยในการจัดการงานที่มันเยอะจนล้นมือนะครับ มันไม่ใช่การหาเทคนิคที่ดีที่สุดไม่ได้นะครับ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการที่เรานำเทคนิคธรรมดามาใช้ใน ชีวิตประจำวันได้อย่างสม่ำเสมอต่างหาก โอเคไหมนะครับ คำถามก็คือว่าพวกเราจะมีวินัยมากพอหรือเปล่านะครับ ที่จะทำเรื่องธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอไหมนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับจะพาทุกคนไปพบกับชีวิตการทำงานอันแสนสงบสุขนะฮะ ที่ไม่ต้องวิ่งหนีเดดไลน์อีกต่อไป อ่า นี่คือ คำโปรยปกหลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะพอ get เนาะธีมของเล่มนี้ว่า น่าจะเป็นวิธีคิดในการที่เรียงลำดับความสำคัญนะครับ รวมถึงลำดับของการทำงานเนาะ process หรือว่าการออกแบบระบบการทำงานให้กับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้อย่าง เอ่อ เหมาะสมแล้วก็ส่งมอบงานได้ตามเวลาที่มันต้อง เอ่อ ควรจะเป็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราสามารถที่จะจัดระบบการทำงาน จัดลำดับการทำงานได้ดีเป็นปกติเนี่ย ความด่วนเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป หรือแม้กระทั่งว่าเรามีวิธีการในการดีลกับความด่วนได้อย่างไรบ้างนะครับ หนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์เรื่องราวเหล่านี้นั่นเอง ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เห็นภาพนิดนึงว่าหนังสือเล่มนี้มัน มันจะแบ่ง อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆมันจะมีแบ่งออกเป็น หก บทใหญ่นะครับ บทแรกเนี่ยเขาจะพูดถึง อ่า ที่มาแล้วกันว่า ผลลัพธ์นะครับมันจะเป็นยังไงนะมันขึ้นอยู่กับลำดับการลงมือทำที่เหมาะสมนะครับ โดยที่บทที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ข้อผิดพลาดของคนที่ทำงานไม่เก่ง อ่า พวกเราจะได้เก็ตกันตั้งแต่แรกนะครับว่า เอ่อ คนทำงานไม่เก่งเนี่ยเขาพลาดตรงไหน เออ เผื่อเป็นเครื่องมือในการรีเช็คพวกเราได้นะครับ ว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าจะได้ปรับปรุงได้ดีขึ้น นี่คือในชุดของบทที่หนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นบทที่สองนะครับ ก็จะเข้าสู่รูปแบบพื้นฐานของการทำงานนะครับ ที่มีเทคนิคที่คุณ เอ่อ ทากาฮิโกะเนี่ยนะฮะ เขาคิดขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Graph นะครับ G R A P H เนาะ Graph นะครับ ก็เดี๋ยวเทมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็จริงๆมันแบ่งเป็นรายละเอียดย่อยๆเยอะมากเลยนะ แต่ว่าจะเล่าให้เห็นในภาพรวมเฉยๆนะครับ ถัดมาบทที่สามนะครับ เมื่อเราเข้า- เข้าใจแล้วว่า อ๋อ อ่า รูปแบบพื้นฐานของการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาสู่ลำดับการทำงานและว่าคุณจะต้องมีลำดับในการลงมือทำงานอย่างไรนะครับ ที่จะเพิ่มคุณภาพและความเร็วของการทำงานของคุณให้ดีขึ้นได้นะครับ เมื่อ เอ่อ แน่นอนเมื่อมีการทำงานใช่ไหมฮะ ในชีวิตการทำงานเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้คืออะไรครับ การประชุมทุกคน เพราะฉะนั้นบทที่สี่นะครับ จะเน้นเกี่ยวกับลำดับของการประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้เกี่ยวกับเทคนิคทั้งหมดในการที่จะนัดประชุมยังไงให้มีประสิทธิภาพ เตรียมการยังไง เปิดปิดการประชุมยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการประชุมหลากหลายแบบเนอะ เพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการนะครับ รูปแบบของการประชุมอย่างไรนะครับ ให้เหมาะกับความต้องการในการที่ เอ่อ ประชุมในหลากหลายแบบ เช่นบางทีเราต้องการ brainstorm แบบนี้เออเป็นยังไง หรือว่าบางทีต้องการที่จะ discuss นะครับ ปรึกษากันนะครับ มันต้องทำยังไงเนาะ อันนี้ก็จะมีให้หมดนะครับ แล้วก็ถัดไปนะฮะ จะเป็น อ่า บทที่ห้านะครับ จะพูดถึงลำดับการทำงานที่ลดความผิด ผิดพลาด แล้วก็ลดความล้มเหลวลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ บทที่หกนะครับ ก็จะเป็นทักษะ ในการทำงานให้ราบรื่นนะครับ ก็จะลงไปที่เทคนิคนะหรือว่าลำดับของการคิดในการทำกิจกรรมบางอย่างนะครับ ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆในองค์กร เช่นการทำเอกสารแบบนี้นะครับ หรือว่าการตัดสินใจนะ การแบ่งงานอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราทำกันเป็นปกติเนาะ แต่ว่าเขาจะมีลำดับความคิดที่เหมาะสมนะครับ มาใช้เพื่อให้งานของเราเนี่ยมันราบรื่นให้ได้มากที่สุดเนาะ แน่นอนครับ เมื่อราบรื่นเนี่ยหมายความว่าการวางแผนก็อาจจะเป็นไปอย่างที่ตั้งใจได้มากขึ้นใช่ไหมครับ ก็ลดความด่วนนะ ลดการเจอปัญหาที่ไม่คาดคิดได้มากขึ้นนั่นเอง นี่คือ หก บทใหญ่ๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ Work Priority อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็วันนี้อันดับแรกที่อยากจะเริ่มจากเรื่องของบทนำก่อนนะครับ ว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับลำดับของการลงมือทำนี่คือสิ่งที่เป็นไอเดียของหนังสือเล่มนี้แล้วกันว่าเขาพยายามจะขายเรื่องของลำดับการลงมือทำนะครับ ก็คุณทากาฮิโกะพูดแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณอยาก อยากเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ อยากทำผลงานให้มากขึ้น อยากเป็นคนทำงานที่เก่งนะ ถ้าเรากำลังมีความคิดแบบนี้นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้จะเป็นส่วนที่ช่วยคุณนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คนทำงานอยากจะเพิ่มคุณภาพ แล้วก็ความเร็วในการทำงานนะครับ ในการทำงานแต่ละวันเนี่ย พวกเราคงเคยอ่านหนังสือเนาะ ค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าปรึกษาใครสักคนนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการทำงาน หรือว่าเคล็ดลับการทำงานมาบ้างนะครับ แล้วก็นี่คงเป็นเหตุผลที่หลายคนน่าจะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ในโลกนี้มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคการทำงาน หรือว่าเคล็ดลับการทำงานเนี่ยมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แถมยังมีองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ที่พร้อมที่จะเสิร์ฟไปถึงมือทุกคนโดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากนักเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ หรือว่าเคล็ดลับการทำงานที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ ที่เราอาจจะเห็นกันทุกวันเนี่ย คำถามคือว่าทำไมจำนวนคนที่มันกังวลเพราะเรื่องงานเนี่ยมันถึงไม่ลดลงเลยนะครับ คุณทากาฮิโกะเขาก็บอกว่า ก็เพราะว่าเราไม่รู้จักลำดับการทำงานนี่แหละครับ ลำดับการทำงานคืออะไรนะฮะ ลำดับการทำงานเนี่ยมันคือวิธีคิดพื้นฐานนะครับ ที่บอกว่าตอนลงมือทำงานเนี่ยเราควรจะเอาใจใส่จุดไหน แล้วก็มีลำดับขั้นตอนอย่างไรนะครับ ซึ่งความคิดที่ว่าคนทำงานเก่งเนี่ยเขามีเทคนิคที่สุดยอดแล้วก็ไม่เหมือนใคร จริงๆต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เราลองสังเกตคนรอบตัวที่ทำงานเก่งหรือว่าทำงานเร็วดูสินะครับ ส่วนใหญ่พวกเขาจะไม่ได้ทำอะไรที่แตกต่างจากเราเป็นพิเศษเลยนะ สิ่งที่ทำก็แค่มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทกับงานอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะ เพราะว่าพวกเขานะครับเข้าใจวิธีคิดพื้นฐานอย่างลำดับการทำงานเป็นอย่างดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนเก่งคืออะไรครับ ก็คือคนที่ไม่มองข้ามเรื่องพื้นฐาน แล้วก็ตั้งใจจริงที่จะทำงานได้เร็ว แล้วก็สร้างผลงานได้แน่นอน เนี่ยนี่คือคนเก่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดลำดับการทำงานได้ถูกต้อง จะทำให้ข้อผิดพลาดลดลงอย่างมากเลยครับ ซึ่งเมื่อเราใช้เวลาไปกับการทำงานซ้ำ หรือว่าการ แก้ไขงานลดลงเนี่ยคุณภาพแล้วก็ความเร็วในการทำงานมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียว โอเคไหมประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมจะพาไปลงรายละเอียดต่อแล้วนะว่าเอ้ยแล้วเทคนิคหรือว่าหลักพื้นฐานของหนังสือในเล่มนี้ครับอะไรคือหลักที่ฉันรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ทำให้เราหยิบจับไปใช้ได้ในทันทีมีประโยชน์นะครับขอเริ่มจากรูปแบบ พื้นฐานของการทำงานก่อนเลยที่ชื่อว่า graph นะครับหรือว่า G R A P H เนี่ยนะครับก็ต้องบอกงี้นะครับว่าการดำเนินงานเนี่ยมันมีวิธีการที่มันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับการทำตามวิธีการอย่างมั่นคงมันก็จะลดความเสี่ยงแล้วก็ทำให้เรามีเวลาพิจารณาเนื้องานในแต่ละส่วนได้มากขึ้นเนาะแน่นอนครับว่าในแต่ละอุตสาหกรรมหรือว่ารูปแบบธุรกิจเนี่ยมันอาจจะมีเนื้องานบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับหรือว่าแต่ละโปรเจกต์แต่ละแผนงานเนี่ยก็มีการทำงานบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะแต่ว่า มันมีรูปแบบพื้นฐานบางอย่างนะครับที่เราสามารถหยิบจับขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมาใช้ร่วมกันได้ไม่ว่ามันจะเป็นงานประเภทไหนซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ได้รวบรวมออกมาเป็นเทคนิคในการทำงานออกมาเป็นห้าขั้นตอนนั่นเองนะครับขอเริ่มที่ภาษาอังกฤษเนาะแต่ละตัวก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับตัวแรกคือ G เนาะ goal หรือว่าการกำหนดเป้าหมายนะครับตัวที่สองคือ R นะหรือว่า route นะครับหรือว่า route ก็ได้นะแล้วแต่คุณจะอ่านเป็นยังไงนะครับว่าเป็นการคิดหาเส้นทางนะครับถัดมาตัว A นะครับ agreement นะก็คือทำความเข้าใจให้ตรงกัน agree ร่วมกันนะครับแล้วก็ถัดมาคือตัว P เนาะ progress นะครับก็คือลงมือทำแล้วก็ตรวจสอบความคืบหน้าครับและตัวสุดท้ายตัว H นะครับ harmonize ทำให้ลงตัวนั่นเองนะนี่คือห้าตัวอักษรของคำว่า graph นะครับคราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละตัวจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ลงรายละเอียดนิดนึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเนาะตัว G ใช่ไหมฮะ goal เงี้ยมันคือการกำหนดก่อนว่าพวกเราเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางไหนนะครับโดยขั้นตอนนี้จะเป็นการกำหนดเป้าหมายของงานโดยดูว่าเขาร้องขอว่าอะไรนะครับหรือว่าเขาต้องการผลลัพธ์ยังไงหรือถ้าเป็นงานที่องค์กรกำหนดเป้าหมายมาให้เนี่ยก็ยืนยันให้แน่ใจพร้อมกับให้คำนิยามนะครับว่าต้องทำสิ่งใดให้ได้ถึงจะถือว่าสำเร็จจริงๆในอันนี้ผมเสริมให้ปกติเวลาเราทำงานในมุมมองของอ่าทำนวัตกรรมเนี่ยนะครับปกติเราจะทำงานเป็นเหมือนอ่างานย่อยๆเนาะแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์อะไรแบบเนี้ยเราจะมีคำนิยามที่พยายามจะต้องเอามาบอกให้ได้ว่าการนิยามผลสำเร็จของงานในแต่ละอาทิตย์เนี่ยคืออะไรนะครับหรือว่าคำว่า definition of done เนี่ยนะครับความหมายของคำว่าเสร็จของเราเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันนะซึ่งถ้าเรามีการให้ definition พวกนี้ร่วมกันตรงกันตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้นได้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเองนี่คือตัวแรกนะครับตัว go หรือว่าตัว G นะฮะถัดมานะครับลงรายละเอียดของตัว R เนาะหรือว่า route นะครับคือการตัดสินใจครับว่าจะไปทิศทางไหนจากเส้นทางมากมายที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนาะในตอนที่เราพยายามที่จะหาวิธีว่าเราจะไปยังจุดหมายนั้นได้ยังไงนะครับก็รวมถึงยังเป็นการคิดหาวิธีการนั่นแหละเพื่อที่จะพา ตัวเองหรือพาทีมงานเนี่ยเพื่อดำเนินการตามเป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จนะครับก็พูดง่ายๆว่าเวลาได้เป้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับก็ต้องมาดูว่าเรา ทำอะไรได้บ้างหรือว่าวิธีการไหนที่มันเหมาะสมนะครับที่อาจจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้ ดีที่สุดนะซึ่งคำว่าดีที่สุดแต่ละอันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะเช่นคุณภาพมากที่สุด นะครับเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับ goal นะหรือว่าตัว G ที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่แรกว่า definition ของคำว่า goal หรือว่า done ของคุณเนี่ยคืออะไรนะซึ่งการที่คุณมีคำมีเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ทำให้คุณเลือก เส้นทางนะครับหรือว่า route เนี่ยได้ตรงกับเป้าหมายที่คุณต้องการได้มากที่สุดด้วยนะครับมันจะไม่ครึ่งครึ่งกลางๆอันนี้นะครับถัดมาตัว A เนาะ agreement นะครับก็จริงๆมันก็คือในการที่เราทำงานเนี่ยคือมันเราไม่ได้ทำงานคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่นะครับการเราต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกค้า หัวหน้านะครับหรือแม้กระทั่งสมาชิกในแผนกสมาชิกต่างแผนกหรือว่าลูกน้องอะไรเงี้ยนะครับขั้นตอนนี้มันจะเป็นการยืนยันนะครับร่วมกับเพื่อนร่วมงานให้แน่ชัดถึงเป้าหมายวิธีการดำเนินงานแล้วก็กำหนดเวลาส่งงานให้เข้าใจตรงกัน ซึ่งถ้าเราไม่ตรวจสอบแล้วก็ไม่จัดการความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนให้หมดไปในขั้นตอนนี้นะครับมันอาจจะกลายเป็นปัญหาตามมาได้นะจริงๆผมอาจจะใช้คำหนึ่งคือ alignment ก็คือการที่ทุกอย่างมัน วางถูกวางมาให้มันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันทุกคนรู้ว่าแต่ละคนต้องเอ่อทำอะไรนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกันแล้วก็นำไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจะไปได้นี่คือตัว agreement ก็คือการมา agree ในสิ่งที่ต้องทำร่วมกันนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็มาสู่ถัดไปเนาะตัว P progress นะครับจริงๆ progress ก็ชัดเจนแหละมันก็คือการ ติดตามเนาะลงมือทำใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจสอบไปด้วยว่างานมันเป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นไม่เป็นเราจะต้องทำยังไงนะต้องปรับตรงไหนอะไรแบบนี้คือทุกอย่างมันต้องมีการรายงาน progress หรือว่าการมา follow up กันนะครับมันถึงจะเดินไปในทิศทางที่มันเหมาะสมร่วมกันได้นะครับและสุดท้ายคือตัว H นะครับหรือว่า harmonize มันก็คือการทำให้ทุกอย่างลงตัวเนาะซึ่ง เป้าหมายของขั้นตอนนี้ครับมันคือการทำให้ทุกอย่างคำว่าทุกอย่างลงตัวเนี่ยมันหมายถึงตอนที่งานเสร็จสิ้นเนาะไม่ใช่แค่เพียงงานสำเร็จนะครับแต่ว่ารวมไปถึงการเตรียมตัวสำหรับงานถัดไปด้วยเนาะซึ่งเราจะทำได้โดยการย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาของงานนะครับรับฟังข้อเสนอแนะแล้วก็รวบรวมจุดที่ต้องแก้ไขอะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า harmonize พูดง่ายๆว่าถ้าคุณ คุ้นเคยกับแนวคิดของ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Action นะครับอันนี้มันก็คือมาทำการเก็บ feedback แหละมาถอดบทเรียนร่วมกันนะฮะแล้วก็เอานำไปปรับปรุงในรอบการทำงานในรอบถัดไปนะครับนี่คือแนวคิดของคำว่า harmonize นะครับหรือว่า เทคนิคที่อาจจะใช้คืออะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ดี นะครับ ก็เราจะได้เอามาทำต่อในโปรเจกต์ถัดไป หรือว่าอะไรที่เราคิดว่าเรายังทำได้ไม่ดีนะครับ สามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้นะฮะ ก็เอามาใช้ในโปรเจกต์ถัดไปได้เหมือนกัน ซึ่งกระบวนการเนี้ยนะคือมันใช้ได้กับงานหลากหลายประเภทมากนะครับ ทุกอย่างใช้ได้แม้กระทั่งการ coaching กับทีมงานก็ใช้แนวคิดนี้ได้เหมือนกันเนาะ อะไรที่ว่าทำได้ดีใช่ไหม อะไรที่คิดว่าสามารถทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับ แล้วจะทำอะไรอะไรแบบนี้ นี่คือคำว่า harmonize นะครับ นี่คือเรื่องแรกนะ เป็นพื้นฐานการทำงานที่สำคัญนะครับ ที่คิดว่าน่าจะใช้ได้กับทุกงาน ก็เลยเอามาเป็นเรื่องแรกที่เล่าให้ฟัง ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทำว่าคือแน่นอนอะทุกคนเนี่ยเวลาเราทำงานในองค์กรนะครับ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ เราทำงานร่วมกับคนรอบตัวเราเสมอใช่ไหม หัวหน้าลูกน้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เซมก็เลยรู้สึกว่าบทที่น่าจะ impact กับทุกคนมากคือบทนี้นะครับ ห้า สิ่งที่ควรทำก่อนจะแบ่งงานให้ใครนะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ลำดับขั้นในการแบ่งงานของเรานั่นเองนะครับ คุณทาคาฮิโกะเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เราขอให้รุ่นน้องให้ลูกน้องให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนจากบริษัทพันธมิตรช่วยงานเนี่ยนะครับ จริงเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการแบ่งงานเนาะ ซึ่งการมอบหมายแล้วก็การถูกมอบหมายอะครับ ไม่ว่าจะจากภายในหรือภายนอกบริษัทเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้การดำเนินงานต่อไปนะครับ ได้อย่างดีเนาะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในตอนที่เราแบ่งงานกันก็คือการตระหนักว่าศูนย์กลางของงานคือตัวเรานะครับ ไม่ใช่มอบหมายงานให้คนอื่นแล้วก็ถือว่าจบๆกันไปนะ นี่ไม่ใช่เลยนะฮะ แน่นอนนะครับว่าคนที่ถูกมอบหมายงานเนี่ยก็ควรจะพยายามทำให้เสร็จสิ้นแหละ แต่ว่าคนที่มอบหมายก็ยังต้องรับผิดชอบต่อด้วยนะครับ ถ้าคุณมอบหมายงานให้คนอื่นเนาะก็จำเป็นที่จะต้องกุมบังเหียนไว้ให้แน่นนะครับ จนกว่างานนั้นจะจบลงด้วยดีนะครับ ก็ขอแนะนำวิธีการดังต่อไปนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะที่ใช้ในการมอบหมายงานนะครับ ข้อแรกครับ ทำความเข้าใจภาพรวม นะ ก็คืองานเนี่ยมันดำเนินไปด้วยรูปแบบการแบ่งงานกันทำเนาะ ซึ่งงานที่คุณรับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของงานใหญ่เท่านั้น แล้วก็งานที่คุณให้คนอื่นทำเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งจากนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะ เออ นะ ใครที่ฟังตอนนี้นะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับนะ โอเคไหมเนาะ ก็ กลับมาต่อนะครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย เราแน่นอนเรา เราเป็นส่วนหนึ่งของงานใหญ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปทำความเข้าใจภาพรวมก่อนด้วยนะครับ เพื่อทำให้ชัดเจนว่าเป้าหมายของงานเนี้ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ต้องการทำให้เกิดสิ่งไหนขึ้นตามที่กล่าวไปในตอนแรกเนาะนะครับ แล้วก็ถ้า อ่า เช่นหากเป็นงานผลิตอะไหล่รถยนต์อย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่าเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์แข่งความเร็วอย่าง Formula วัน หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นรถแรลลี่ที่ใช้แบบ อ่า ลุยบนถนนสภาพขรุขระหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ หรือเป็นรถที่ต้องทำ mass เอ่อ production หรือเปล่า แล่นท้องถนนทั่วไปต้องการ mass user หรือเปล่านะครับ คือ วัตถุประสงค์ของการผลิตเนี่ยรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะคิดต่อเนี่ยการทำงานต่างๆมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คืออย่างแรกที่คุณจะต้องทำความเข้าใจนะคือการทำความเข้าใจภาพรวมและวัตถุประสงค์ของภาพรวมว่าเขาต้องการจะทำอะไรนะคุณถึงจะแบ่งงานได้ดีนะครับกำหนดออกมาเป็นงานย่อยๆได้เนาะนี่คือส่วนแรก ส่วนที่สองนะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจภาพรวมแล้วนะครับก็ต้องมากำหนดงานส่วนที่จะให้ช่วยละกันเนาะมันคือการแบ่งงานใหญ่ออกมาเป็นงานย่อยแหละนะครับก็หลังจากที่เราทำความเข้าใจภาพรวมแล้วนะเราก็ต้องพยายามมองให้ออกว่างานในครั้งเนี้ยมันคืองานส่วนไหนพอเราเข้าใจว่ามันคืองานส่วนไหนครับมันจะสามารถทำให้เราเลือกได้ครับว่างานนี้มันเหมาะสมกับใครหรือว่าคนคนไหนมีทักษะอะไรนั่นเองนะคือการที่มอบหมายงานให้เหมาะกับทักษะนะครับก็จะทำให้งานดำเนินไปได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ลดโอกาสความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับนี่คือข้อที่สองครับถัดมาครับเมื่อเรา แยกประเภทงานต่างๆได้เหมาะสมแล้วใช่ไหมครับเราก็มาสู่ขั้นที่สามก็คือการเตรียมข้อมูลที่ควรบอกกับคนเหล่านั้นให้ชัดเจนนะครับคำถามคือข้อมูลที่ควรบอกมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ คือหลายครั้งเนี่ยงานมันใหญ่ใช่ไหมเวลาเราจะไปบอกคนอื่นให้ช่วยงานอะไรเราเนี่ยหลายครั้งเรามักจะไปแบบเต็มคาราเบลทุกคนก็คือมีข้อมูล detail อะไรฉันอัดไปให้เต็มที่เลยนะฮะคนรับงานไปครับช็อกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้มอบหมายงานเนี่ยผู้มอบหมายงานเนี่ยครับต้องเอ่อพยายามกลั่นกรองข้อมูลก่อนแล้วก็เลือกบอกเฉพาะข้อมูลที่สำคัญที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเพื่อลดโหลดทางความคิดนะของผู้รับสารด้วยนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยเปิดใจแล้วก็ไม่ช็อกกับงานที่ต้องทำไปซะก่อนนี่คืออย่างแรกเนาะคุณต้องกรองข้อมูลที่จำเป็นก่อนที่จะบอกอย่างที่สองนะครับเวลาคุณจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งบอกงานให้กับคนที่คุณจะฝากเขาช่วยเนี่ยนะฮะคุณต้องพยายามคิดถึงงานลำดับก่อนหน้าแล้วก็งานหลังจาก การทำงานของคนคนนั้นด้วยเสมอนะครับแล้วก็พยายามสื่อสารด้วยเพื่อให้เขาเห็นว่างานที่เขาทำเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับคนก่อนหน้าอย่างไรและ เชื่อมโยงกับคนข้างหลังอย่างไรนะครับเช่นสมมุติว่าคุณอาจจะได้รับงานให้ไปดูเรื่องของ กิจกรรมการเที่ยวสวนสนุกละกันแล้วเป็นคนเลือกกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับ งานของบริษัทคุณเนี่ยอาจจะเป็นการพาครอบครัวไปนะ Family Day นะอันนี้ภาพใหญ่เนาะงานที่คนคนนี้ได้รับมอบหมายคือการดูกิจกรรมภายในสวนสัตว์ใช่ไหมฮะสวนสนุกเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นลำดับถัดไปเนาะเมื่อเขาทำกิจกรรมในสวนสนุกเสร็จแล้วเนี่ยงานถัดไปที่คุณต้องส่งต่อไปให้เนี่ยก็คือคนที่ดูแลเขาจะต้องดูแลเรื่องของการขนส่งเนาะก็คือการ travel นะการเอาคนนะครับกลับจากสวนสัตว์ใช่ไหมฮะกลับบ้านกลับนู่นนี่นั่นไปยังไงเนาะเช่นไปรถบัสไปรถเก๋งอะไรแบบนี้คุณจะได้รู้ว่ามันเชื่อมโยงต่อกันอย่างไรนะครับนี่คือยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะ ถัดมาครับสุดท้ายสิ่งที่ควรจะต้องบอกก็คือกำหนดส่งแล้วก็คุณภาพนะครับเวลามอบหมายงานเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับว่าเฮ้ยแล้วสิ่งนี้มันต้องใช้เมื่อไหร่อะใช่ไหมแล้วคุณภาพที่ต้องการจะได้รับเนี่ยมันประมาณไหนอะขอแบบโห high quality เลยห้ามพลาดเลยหรือว่าเอาไวๆเอาไวๆนะขอแบบไม่ต้องเน้นแบบอะไรดีมากก็ได้ขอเป็น guideline พอคือเรื่องพวกนี้จริงๆมันต้องเคลียร์กันตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่านี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นต้องบอกด้วยไม่ใช่บางทีเราอาจจะพอพูดไม่หมดเนี่ยเขาก็ไปใช้เวลาเสียเวลากับการทำงานมันอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพยายามทำงานที่มีคุณภาพมากๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันแค่ draft นะครับแค่ไอเดียซึ่งคุณอาจจะใช้เวลาคิดแค่ห้านาทีก็เสร็จแล้วก็ได้นะครับการที่เราสื่อสารมอบหมายงานไม่ตรงกันเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการ มีปัญหาในการใช้พลังงานแล้วก็ใช้ทักษะให้มันไม่เหมาะสมกับผลลัพธ์ที่มันต้องการนะคือพูดง่ายๆว่าคุณทำงาน low impact แต่คุณใช้ high effort ในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ไม่ดีนะฮะโอเคไหมนี่คือข้อที่สามนะครับถัดมาข้อที่สี่นะครับเขาเรียกว่าตรวจสอบความคืบหน้านะครับที่เหลือก็แค่รอให้ คนคนนั้นน่ะที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็เขาก็ไปจัดการงานของเขานั่นแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วพอเราเป็นผู้แบ่งงานใช่ไหมครับยังไงเราก็ยังที่จะต้อง ดูแลเนาะแล้วก็พยายามที่จะติดตามความคืบหน้าแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอ การโยนงานไปให้คนอื่นเนี่ยนะครับแล้วรอจนถึงกำหนดส่งเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามอบหมายงานเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเป็นงานที่มันใหญ่ๆเนี่ยเช่นโหเลือกกิจกรรมให้ Family Day ของบริษัทแบบตะเกียนะครับเราก็ต้องเตรียมถามไว้เลยนะให้เขาเตรียมไว้เลยว่าเขาจะ มีวิธีการดำเนินการยังไงแล้วก็เมื่อไหร่อ่ะช่วงเวลาเมื่อไหร่ที่เขาจะมารายงานความคืบหน้านั่นเองนะครับซึ่งการมอบหมายงานใหญ่ๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของคนเหล่านั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีความสามารถขนาดนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ควรจะคำนึงถึงวิธีดำเนินการแล้วก็ช่วงเวลาในการรายงานอย่างเหมาะสมเอาไว้ด้วยอยู่แล้วนะซึ่งแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าเราดูท่าทางแล้วเนี่ยคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะคิดไอเดียเกี่ยวกับการดำเนินการไม่ได้นะครับก็ควรจะพิจารณาแบ่งงานเล็กๆให้ใหม่นั่นเองเนาะนี่คือการตรวจสอบความคืบหน้าอย่างน้อยนะครับเราจะได้รีบแก้ไขปัญหากันได้ระหว่างทางไม่ใช่มาเจอกันที่ปลายเกือบจะถึงปลายทางแล้วรู้สึกว่าอ้าวชิบเป่งและเหลืออีกตั้งเยอะยังไม่ได้ทำเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะช็อกกันไป อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายข้อห้านะครับ แสดงความรู้สึกขอบคุณและกล่าวคำชมนะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายและที่สำคัญครับ หลังจากงานที่เรามอบหมายเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับการทำงานอย่างจริงใจ แล้วก็ชื่นชมวิธีการทำงานของผู้อื่นให้มากๆนะครับ คนที่อุตส่าห์มาตรากตรำทำงานด้วยกันมาเนี่ยนะ ในอนาคตยังไงมันก็ต้องมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการทำงานร่วมกันต่อไปได้อย่างมีความสุขเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเราเองเนาะ หรือแม้กระทั่งคนอื่นเองที่ต่อไปก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือร่วมกันกับเราเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการแบ่งงานหรือว่ามอบหมายงานให้กับคนรอบตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสือเล่มนี้นะ ก็นอกจากสิ่งที่เทมได้เอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ หนังสือยังมีอีกหลายๆลำดับการทำงานที่ผมว่าเป็นประโยชน์มากละกันที่ถ้าเราปรับออเดอร์ทางความคิดในในการทำงานของเราเนี่ยมันน่าจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นอย่างมหาศาล แล้วก็ลดความเสี่ยงเนาะที่จะเจอปัญหาได้มากขึ้นอีกนะครับ ยกตัวอย่างเรื่องที่คุณอาจจะได้เจอจากหนังสือเล่มนี้อีกนะครับ เช่นทำไมการเริ่มทำงานสำคัญตั้งแต่แรกในช่วงแรกของวันเนี่ยถึงอาจจะไม่ได้ work เท่าที่คุณคิด เออ น่าสนใจไหม หรือว่าเราจะมีวิธีในการเลิกผัดวันประกันพรุ่งยังไง เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ ผมชอบนะนะ ลองอ่านกันดูนะครับ แล้วก็ วิธีรับมือตอนที่เราคิดไอเดียไม่ออก เออ ทำยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งวิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการประชุมอย่างเงี้ย ทำยังไง นี่คือเป็นเทคนิคหรือว่าลำดับขั้นในการคิดนะครับ ที่ใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันของเราได้อะนะ อย่างที่บอกเลยนะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานที่แน่นเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นมาทันทีนะ ทั้งที่จริงๆแล้วอะไรฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคอะไรที่มันโอ้โห ดูล้ำ ดูอะไรที่คนธรรมดาเขาไม่ใช้กันเลยครับ แค่ทำเรื่องธรรมดาให้ดีเข้าใจลำดับพื้นฐานในการคิดเนี่ย คุณก็จะสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นอย่างมหาศาลแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือหนังสือที่ทำจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ Work Priority นะครับ ทำงานไหนก่อนดี เพราะตอนนี้ทุกอย่างดูด่วนไปหมดนะครับ ของคุณทากาฮิโกะทานากะ สำนักพิมพ์ Amarinhowto นะครับ ก็หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับ วันนี้ก็หนังสือเล่มนี้จบประมาณนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะจากกันไปขอฝากหนังสือของตัวเองเหมือนกันนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ เพราะชีวิตจะง่ายขึ้นเห็นถ้าใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางครับ หาที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ